เออ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับช่อง SEAL NEXUS นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับในเกม Baby in Yellow นะครับผมซึ่งเอ่อผมไม่รู้ว่านี่มันเป็นเกมเลี้ยงเด็กหรือว่าเกมผีกันแน่นะ เออน่ากลัวเป็นบ้า ก่อนอื่น ก็ขอสำรวจพื้นที่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้มีแมวตัดหน้าด้วยนะเออ เออ อืม เฮ้ย เสียงอีหยัง ไอแมวตัวนี้แหละที่มันวิ่งตัดหน้าผม โอเคเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ต้องสำรวจภายนอกก่อน โอเค เสียงมาจากทางนี้นะ ไม่มีเหรียญอะไรด้วยโอเค เก็บมาก่อน อืม เก็บเป็ดก่อน อยู่นั้นแหละ รู้นะว่าเดี๋ยวจะ jump scare อะใช่ไหมล่ะ อันแน่ ไม่ใช่ jump scare ว่ะ โอ้วิ่งแล้วมี stamina ด้วยนะเดี๋ยวลองดิ อ๋อมีเหนื่อยมีเหนื่อยโอเค มีเป็ด มีเหรียญด้วย ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่านี้มันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรอะแต่ว่า ดูจาก แนวเกมแล้วน่าจะ horror นะน่าจะเป็นเกมสยองขวัญหรือแบบ เกมผีอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค ปิดปิดปิด อยู่ๆก็มีเสียงวิทยุ ห้องนี้เข้าไม่ได้โอเค เกมมันจะเดาง่ายไปหน่อยหรือเปล่านะ เป็นเส้นตรงเลย หืม อะไรวะ มีเหรียญด้วยเอาเดี๋ยวเก็บก่อน โอเค หลังมีรูปภาพแล้วก็ หลอนอยู่นะเฮ้ย เฮ้ยกระโดดเข้าไปเป็นแมวในรูปภาพ What the fuck อะไรนะวัตวัตถุประสงค์ตามแมว โอเค อืม แล้วก็ ค้นหาแมวอีกแล้ว อันนี้ก็มีเหรียญแล้วก็ หนังสืออะไรวะเนี่ย โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่า วิทยุสื่อสาร เอออันนี้อะไรวะเนี่ย ตู้ตู้เล่นเกมเหรอ N E W T หายไป เหมือนว่าเราจะต้องตามหาแมวนะซึ่ง ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะงงเลยว่า มันให้เราทำอะไรให้หยิบหนังสือมาแล้วก็ เออ วางไว้ตรงไหนวะ อ๋อให้เอามาใส่ในนี้เหรอ อ๋อโอเคโอเค ปึ๊บ เออ แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ โอเค แล้วก็เผาเลยปะ อ๋อมันให้เรียงเลขใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงวางก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ๋อทั้งหมดจะมีหกเลขใช่ไหม หนึ่งสองอันนี้ต้องสองใช่ไหมเดี๋ยววางก่อน มันไม่ ได้ยัง โอเค โอ้แบบนี้เอง เปิดวาล์วเดี๋ยวก่อนอันนี้เตาเผา อันนี้มี ทางระบายน้ำหรือเปล่านะอย่าบอกนะว่าไอเนี่ยคือถ่านโอ้โห what the fuck แล้วใครเขาจะไปรู้ เดี๋ยว อืม เอาไปเอาไปยังไม่พออีกเออ เฮ้ย พอแล้วมั้ง เออ เยี่ยมยอด มีเห็ดเรืองแสงด้วยเหรอ เห็ดพิษหรือเปล่า อันนี้ห้องอะไรวะ โอ้ คัตซีน เฮ้ย อ้าวแล้วกูจะออกยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บเหรียญก่อน เป็ดม่วง ไปเปิดประตูก่อน อ๋อประตูอัตโนมัติแหมนึกว่ามีวิญญาณอะไร ชวนหลอนไปได้ หืม มีรูปแมวแล้วก็มีหุ่นยนต์ที่พลิกคว่ำ แบตเตอรี่ที่ตายแล้ว ต้องหาแบตใหม่ใช่ไหม โอเคเรามาถูกที่ด้วยนะมาทางขวาก่อน ห้องที่ถูกล็อก อ้อประตูปิดได้เปิดได้ โอเคในนี้ไม่มีแบตหรอก หมึกเขียนปากกาหรือเปล่า โอเคช่างแม่งเอาเอาแบตเตอรี่ก่อน อ่ะเอาไป แล้วก็เอาหุ่นยนต์ขึ้นบนไดเหรอ ใช่ไหมขึ้นไปข้างบน อ๋อมันมีประตู คอนโซลชั้นบน นี่หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ เอ้า แล้วเมื่อกี้ทำไมมันคลิกไม่ได้โอ้ย บ้าจริง เกมคุณภาพ เฮ้ย อ๋อมีมินิเกมให้กด อืม มาเรื่องแค่นี้ไม่เท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บโอ้ยกระจอกปึ๊บปึ๊บเอ้าเฮ้ยพลาด
A few moments later.
อ๋อมัน เฮ้ยเฮ้ย ทำไมหมุนงั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้เกมโคตรได้คุณภาพเลย เออเออ เออเออกระจอกเออเออเออเอ้ยพลาดพลาดพลาด เออเอาเอาเอา โอ้ยมันพลาดได้ไงวะ อ้า อ้าอีกแล้ว โอ้พลาด เอ้ย เอาเรื่องอยู่นะโอ้โห มันเกมหัวร้อนหรือเกมผีวะเนี่ย โอ้โหใครจะไปทัน เออ ได้สักทีปะโถ อ่ะโบกมือ มีรีโมทด้วยวะ พูดอะไรอ่ะ ภาพสีเหรอ อ๋อ สมองเป็นไรอ่ะ อ๋อ หาไอ้นี่ ไอ้หมึกหมึกหมึก โอเค เดี๋ยวลงไปเอาหมึกก่อน อันนี้คือวิ่งแล้วใช่ไหม โอเคอ่ะ เอาอะไรอีกอะ ขาดแล้ววะนะ อะ อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ เอานี้เปิดประตูได้ปึ๊บ อ๋อ แบบนี้เอง มา บูสเตอร์กับ สวิตช์ อ๋อ ต้องเอามาไว้ตรงนี้เพื่อ เพื่อเปิดอะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะเป็นเกมไขปริศนานะ เอ่อ ห้องสี่ห้องห้า ล็อกหมดเลย ไม่มีทางให้มุด อ๋อ ห้อง ห้องอะไรวะ ห้องหกเปิดได้เหรอ อ๋อ ไว้ห้องไว้แบบนี้เหรอ เอ้ย ประตูมันปิดก่อน เอ้า บั๊ก อ๋อ แบบนี้เอง โอ้บินขึ้นไปแล้วว่ะ อ๋อ มาใส่แบบนี้เองเหรอวะ แล้วทีนี้จะออกยังไง ออกไม่ได้แล้วเนี่ย มันบั๊ก เฮ้ย ออกไม่ได้ อ้าว ตูบั๊ก โอ้โห เกมนี้มันคุณภาพจริงๆ ต้องรีเกมแล้ว โอ้โห บ้าจริง อ๋อ ขั้นไว้งี้ โอ้โห ก็ว่าเลยทำไมตอนแรกมันบั๊ก โอ้ย เกมคุณภาพ อ๋ออยู่นี่ โอเค จะซ่อมยังไงอะ เออ เอาอะไรอะไขควง เอาอยู่นี่เหรอ โอเค แม่อยู่ใกล้ๆเลย กูก็เดินไปไหนวะ เออ ซ่อมอยู่ใช่ไหม เอ่อ น้ำมัน อ่ะ หุ่นยนต์ห่าอะไรแดก น้ำมันทางปากนี่เลยเหรอ ค้อน อืม โอ้ เยี่ยม ไป let's go เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงใครหัวเราะ โอเค เอาละครับผมเพื่อนๆ ก็เป็นไงกันบ้างครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ part สองจะเป็นอะไรนั้นก็เชิญติดตามรับชมเอาในโอกาสหน้าผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย